สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะไปกู้รอบปลาไหลครับงั้นไปดูกันครับว่าได้กี่ตัวลุ้นดูครับ
มาดูชิ้นแรกกันนะครับ ชิ้นแรกครับ ไม่ได้ ชิ้นที่สอง ไม่ได้ ชิ้นสามครับ
Ancok cacing jo je tu.
ไม่ได้ ชิ้นที่สี่ไม่ได้ ชิ้นที่ห้าครับ ไม่ได้ มาดูชิ้นที่หกต่อเลยครับเฮ้ยไม่ได้ครับ
พี่ครับตะกี้ลืมถ่ายเรามาดูกัน
โอ้
เย้ Kini Macam kini kita boleh seekor. Oh, berah kita rezeki murah. Mai mai dek esok ada ha?
Rezeki murah dah
Rezeki murah hai. Oh, mampu rezeki murah gak. Apa tak tu? Jangan lupa like, share, subscribe. Bye.